สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาที่กำลังจะมาถึงใน สาม เดือนนี้ค่ะ มี สาม กองให้เพื่อนๆเลือกเลย ให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานจ้าหลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลย แน่นอนว่านี่คือการทำนายแบบภาพรวมและเป็นแนวโน้มไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งดังนั้น ใช้วิจารณญาณกันด้วยกันแล้วกันไปเริ่มฟังกันเลย กองที่หนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาที่กำลังจะมาถึงในสามเดือนนี้ พลังงานจากไพ่จะมาสื่อสารอะไรกับเราบ้าง มาดูหน่อยสิ ว้าวบางท่านนะคะจะเริ่มมองเห็นความต้องการของตัวเองอย่างแท้จริงแล้ว ว่าชีวิตเนี้ยฉันต้องการอะไรนะคะ รวมรวมไปถึงว่าช่วงจังหวะเวลาเนี้ยฉันอยากที่จะเป็นใคร พอคุณได้รับรู้ค่ะว่าตัวคุณเองต้องการอะไร อยากจะเป็นใคร ใดๆก็ตามแต่เหมือนคุณได้ค้นหาตัวเองมาเนิ่นนานแล้วจนช่วงสามเดือนนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาคือการเดินทางจากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งที่ impact กับชีวิตของคุณมากๆ ซึ่งเอมี่มองว่านะคะ ข้อแรกเลยก็คือบางท่านอาจจะมีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานไปสู่ตำแหน่งใหม่ หรือบางคนอาจจะจากทำงานประจำก็เลือกที่จะขอออกมาทำธุรกิจของตัวเอง มันจะเป็นการชิปเปลี่ยนผ่านที่ค่อนข้างแบบเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือหรือเปลี่ยนจากสถานการณ์ที่เคยทำอยู่ให้เป็นอีกสถานการณ์หนึ่งที่คุณจะต้องปรับตัวอย่างมากๆด้วยนี่คือการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงสามเดือนนี้ ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณไปสู่อิสรภาพบางอย่างที่ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น ไม่ได้ดูจากเรื่องของผลประโยชน์เรื่องเงินทองใดๆเลย แต่มันจะเป็นการ fulfill หรือเติมเต็มตัวเองจากภายใน การปลดล็อกบางอย่างในชีวิตของคุณเองจากภายในได้ด้วยนะคะ และยิ่งมีอิทธิพลของพลังงาน The Judgment อีกต่างหาก มันยิ่งเป็นการกำหนดชัดเจนเลยว่าตัวคุณเองค่ะสามารถที่จะเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าไปได้อีกขั้นหนึ่งของชีวิตอีกด้วยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ทิศทางไพ่ค่อนข้างชัดเจนว่าคุณกำลังจะเดินมุ่งไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่มันเป็นอีกบทบาทหนึ่งของชีวิตไปอีก chapter หนึ่งของชีวิตทำให้คุณสามารถที่จะพังงาดขึ้นได้ สังเกตจากใบแรกมันเหมือนกับภาวะของความเป็นผู้นำ การเป็นผู้นำเสร็จปุ๊บคุณส่องสะท้อนได้เห็นถึงทั้งพลังงานลบพลังงานบวกภายในของตัวเอง พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ The Judgment ขึ้นมาพร้อมกับพลังงานไพ่ที่ได้ออกไปผจญภัยข้างนอก เราเลยมองว่าอันนี้มันเป็นช่วงจังหวะสามเดือนที่โชคชะตาของคุณนะคะ จะทำให้คุณเป็นคุณคนใหม่เหมือนแบบ เป็นคนที่เจอเรื่องราวอะไรแย่ๆมา นอยมาเหนื่อยมา แล้วอยู่ดีก็เกิดขึ้นมาในช่วงเวลาที่แบบเปลี่ยนได้อย่างฉับพลัน เพียงแค่อะไรคะ ธานอส แตกมือขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยอะ แตกมือนะ เออ ดิดนิ้วค่ะ ดังนั้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาที่จะเกิดขึ้นนี้ค่ะ จะส่งผลอย่างไรต่อชีวิตคุณคะ โอ้ข้อแรกค่ะ มันเป็นพลังงาน The Death ด้วยเนาะพอมันเป็น The Death แสดงว่าอะไรคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองจากหน้ามือเป็นหลังมือเนาะ เข้าใจโลกมากขึ้นได้ด้วยนะคะ The World ยังขึ้นมาเลยอะรวมไปถึงค่ะ อิทธิพลจากไพ่ค่อนข้างชัดเจนว่ามันเป็นพลังงานของความแบบเชื่อมโยงบางอย่างจริงๆอะเนี่ยดูดิ มันเป็นไพ่ major หมดเลยด้วยนะเนี่ย โอ้เอมมี่ตื่นเต้นมากๆเลยสำหรับใครที่เลือกกองนี้นะคะ คือเป็นเพราะว่าอะไรการเปลี่ยนแปลงเนี้ยค่ะ นอกจากจะทำให้คุณได้มีอิสรภาพมากขึ้น แล้วก็มีความเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์มากขึ้นได้ด้วยเอมี่มั่นใจมากๆเลยว่าคุณจะมี Impact ต่อคนรอบข้าง แล้วก็สังคมที่คุณอยู่ค่ะ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย มันจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้คุณสะท้อนตัวเองอะในการช่วยเหลือผู้อื่น ในการที่จะทำอะไรเพื่อ อบอุ้มนะคนรอบข้างได้ดีอีกด้วยค่ะ มันเป็นพลังงานของการแบบมองเห็นแล้วว่าฉันจะไปบู๊ตรงไหน ฉันจะไปลุยตรงไหน ฉันจะไปสู้ตรงไหน อะไรคือจะเป็นจุดที่ทำให้ฉันได้มีคุณค่าต่อโลกใบนี้ มีคุณค่าต่อสังคมที่ฉันอยู่ตรงนี้ นี่คือโชคชะตา ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงคุณไป และจะนำพาไปซึ่งการเป็นเหมือนกับที่พักพิงที่พึ่งพิงให้กับคนรอบข้าง และสิ่งสำคัญของคุณที่ทำได้เนี่ยมันเป็นสะท้อนถึงคำการเป็นแปดเหรียญอีกต่างหากคือมันสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้ ทั้งภายในและภายนอกเลยด้วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นทิศทางจากไพ่ค่อนข้างชัดเจนว่าโชคชะตากำลังจะทำให้คุณได้ อืม คือการเปลี่ยนแปลงเนี้ยค่ะ จะทำให้คุณได้เป็น ที่พักพิงให้กับใครหลายๆคนเนาะเอ่อทำให้คุณได้สร้างคุณค่าของตัวเองไปสู่อีกสิ่งหนึ่งในชีวิตของคุณเองค่ะ บางทีมันก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณเองรอคอยมาเนิ่นนานแล้ว แต่ยังไม่มีจังหวะสักทีแต่ตอนนี้ค่ะมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คุณจะได้โอกาสที่จะได้ไปทำในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ดังนั้นไพ่แปดใบนี้ค่ะ มันไม่สามารถที่จะมา กำหนดชีวิตคุณได้หรอกนะถูกปะคือพอเราพูดมาแบบนี้ปุ๊บหุยมันจะเปลี่ยนอะไรใช่ไหมเดี๋ยวเราลองมาเก็บสถิติกันนะคะ เพียงแต่ว่าให้เป็นไอเดียกับเพื่อนๆก่อนว่า การที่การเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาที่กำลังจะเกิดขึ้นในสามเดือนนี้จะทำให้คุณเป็นคนใหม่ที่ พังงาดกว่าเดิม เออ คุณเป็นคนใหม่ที่สามารถช่วยเหลือคนรอบข้างได้มากกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นอิทธิพลจากไพ่เลยอยากจะมาให้กำลังใจและให้คำแนะนำอะไรคะ มีคำว่า เอ่อขึ้นมาเป็นคำว่าอะไรประหยัดเนาะแต่เราอย่าไปอย่าไปสนใจใน wording มากนักนะคะ แต่ ให้คุณได้รู้เลยค่ะว่านี่นะคือสิ่งหนึ่งที่คุณจะได้กลับไปนะคะ ค้นหาความชอบของตัวเองจริงการประหยัดบางทีมันอาจจะเป็นเหมือนการที่เราลองเอาสิ่งที่มัน เราลืมเลือนมันไปอะว่ามันเคยใช้ประโยชน์ได้แล้วเราลองเอากลับมา refresh มันอีกครั้งเนาะ reorganize มันอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็สามารถที่จะเอาผ้าผืนนี้ค่ะมาทำเป็นผ้าห่มก็ได้หรือทำเป็นผ้าพันคอก็ได้ แก้ผ่อนคลายความหนาวแบบนี้นะ คืออันนี้คือพลังงานจากไพ่ที่อยากจะมามาสื่อสารกับเพื่อนๆเลยค่ะ แล้วคุณก็ต้องไปไงคะบอกแล้วว่าคุณจะได้เนี่ย ส่องกระจกได้มองเห็นนะ คุณก็จะได้มองรู้ว่าตัวเองเนี่ยเราจะต้องปรับบุคลิกของเรายังไงนะคะ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็ออกไปสู่โลกภายนอก เมื่อทำให้คุณได้ไปตรวจสอบนะคะ ว่าเอ๊ะคนรอบข้างเนี่ยเขามองเราเป็นยังไงบ้างจากสิ่งที่เราได้เรียนรู้หรือสิ่งที่เรากำลังจะพัฒนาตัวเองมา นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงสามเดือนนี้ ดังนั้นเราจดไว้ก่อนนะ วันนี้เพื่อนๆมันเลือกไพ่หรือเห็น คลิปนี้ช่วงไหนนะคะ ก็มาพิมพ์วันเดือน เดือนหรือปีก็ได้ ถูกไหมแล้วลองมาเก็บสถิติกันค่ะว่าในอีกช่วงสามเดือนข้างหน้า ถ้าพลังงานของเรามันสื่อสารกันได้นะ เราบอกได้เลยค่ะว่าคุณจะมีหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ impact กับคุณ นะ แล้ว impact เนี้ยค่ะจะสร้าง ความสำคัญ ในโลกใบนี้ให้กับตัวคุณด้วยด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าสิ่งนั้นคุณจะไปเปลี่ยนแปลงโลกในแง่มุมไหน คุณจะไปช่วยเหลือใครได้บ้าง หรือว่าคุณจะไปพบเจอกับอะไรที่สามารถที่จะเป็นเสาหลักให้กับคนอื่นๆรอบข้างได้ไม่มากก็น้อย และสิ่งนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณเกิดความมั่นคงกับตัวเองทั้งภายในจนสามารถสื่อสารออกมาภายนอกได้ด้วยนั่นเอง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับฮีโร่นะคะ แล้วก็ผู้กล้านะคะ แล้วก็คนคนหนึ่งที่กำลังอยู่ภายใต้นะตัวคุณในวันนี้นะคะ ที่ในอีกสามเดือนข้างหน้าเขากำลังจะออกมาปรากฏให้กับคนรอบข้างได้ชื่นชมและภาคภูมิใจแน่นอน เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กองที่สองนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนี้ค่ะการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาที่กำลังจะมาถึงในช่วง สามเดือนข้างหน้านี้นะคะ จะเป็นเรื่องอะไร การเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาค่ะ ที่กำลังจะมาถึงในช่วง สามเดือนนี้ค่ะ จะเป็นอะไร ว้าว โอ้ ว้าวอูไปก่อนนะ ว้าวอูไปก่อน โอ้โห อันนี้ขออนุญาตนิดนึงแล้วกันนะคะ ขออนุญาตวางฝั่งนี้ดีกว่า โอเค อ่า คือถ้าดูจากทิศทางไพ่นะคะ เรา คิดว่านะ คุณกำลังจะได้ โอ้ นี่ เห็นไหม ชัดเจนเลยนะคะ พอไพ่เจ็ดดาบออกมาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่คุณเคยทุ่มเทนะคะ แล้วก็ใส่ความรู้สึกใส่ใจหรือว่าเต็มที่กับสิ่งสิ่งนั้นเนี่ย มันกำลังจะออกดอกออกผลแล้ว แสดงว่าอะไรนะคะ การเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาที่กำลังจะมาถึงเลยก็คือ ถ้าเกิดที่ผ่านมาค่ะ คุณลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง พยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งมาเนิ่นนานแล้วมันไม่ออกดอกออกผลสักที บอกได้เลยค่ะว่าในช่วงสามเดือนข้างหน้านี้ค่ะ จะเป็นช่วงเวลาที่มันผลิดอกออกผลแล้ว สมมติคุณลงคลิป YouTube แบบไม่มีคนดูเลยไม่ไวรัลเลย สามเดือนข้างหน้านี้ค่ะ มันจะมีคลิปคลิปหนึ่งคุณทำไปตลอดเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวมันจะมีคลิปคลิปหนึ่งค่ะที่ไวรัลออกมา หรือทำให้คนรู้จักคุณมากขึ้น หรือถ้าเกิดคุณลองฝึกที่จะทำธุรกิจบางอย่างมา แล้วคุณก็ลงโพสต์ไปเรื่อยๆเลย แล้วมันไม่เคยที่จะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงาน บอกได้เลยค่ะในสามเดือนข้างหน้านี้ คุณกำลังจะได้ พบเจอกับโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานมากๆขึ้นแล้ว แล้วมันจะเป็นการเจอในลักษณะที่ว่าอยู่ดีก็จะพลัดจับผลูได้เจอแต่ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมี The Devil ขึ้นมาพร้อมเจ็ดดาบต้องระมัดระวังว่า คนที่เข้ามาเนี่ยบางทีเขาอาจจะมีอิทธิพลบางอย่างแอบแฝงอยู่ก็เป็นได้นะคะ ดังนั้นคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาของคุณที่กำลังจะมาถึงในสามเดือนนี้เรามองว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงมาโดยตลอดมันกำลังจะออกดอกออกผลแล้ว แต่ในขณะเดียวกันไอออกดอกออกผลในที่นี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังว่าจะมีคนมาขโมยผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่คุณเจอนั่นเองนะคะ ดังนั้นคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของคนรอบข้างกัลยาณมิตรนะคะ มิจฉาชีพนะ มิตรภาพต่างๆ ที่เข้ามาแอบแฝงได้ด้วยในสถานการณ์ที่คุณกำลังจะได้เจอนี้ การเปลี่ยนแปลงนี้ก็อาจจะนำพามาซึ่งให้คุณเหมือนดังในชั่วข้ามคืนแบบนี้ค่ะ ดังนั้นโอกาสหลายๆอย่างที่เข้ามาขอให้คุณอย่าลืม maintain ความเป็นคุณนะ คือการค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆทำอะไรแบบเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้รีบร้อนมากมายเกินไปนัก เห็นไหม สิ่งสำคัญเลยนะคะ ที่ไพ่อยากจะมาเตือนหรืออยากจะมาบอกเพื่อนๆกองนี้เลยก็คือ ที่เอมี่เห็นนะ คือ The Devil ขึ้นมาพร้อมเจ็ดดาบมันต้องมีอะไรแอบแฝงอะหรือว่ามันต้องมีผลประโยชน์บางอย่างที่ต้องระวังเขาด้วยว่าผู้ร้ายคนร้ายหรือใครสักคนหนึ่งที่มาแล้วไม่ได้ทำให้คุณเจออะไรในสภาพที่ ที่ดีอ่ะเช่นอะไรนะคะ เช่นว่าสิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณแล้วเนี่ยเขาก็เลยมาฉกฉวยผลประโยชน์ตักตวงผลประโยชน์จากคุณ ดังนั้นอิทธิพลแบบนี้ค่ะ คุณต้องไม่ประมาทต้องไม่เลินเล่อเด็ดขาด คุณต้องคอยพยายาม maintain ความเป็นคุณอย่างแท้จริง อย่าให้ผลประโยชน์หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันมาแบบรวดเร็วผิวเผินนะทำให้คุณเลินเล่อหรือประมาทกับสิ่งสิ่งนั้นนั่นเอง และการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตานี้ค่ะ จะทำให้ชีวิตของคุณเองเป็นอย่างไรต่อไปอะคะโอ้โห เหนื่อยเลยค่ะ ไม่มีเวลาให้กับตัวเอง The Death ขึ้นมาอย่างเงี้ยต้องเตือนเรื่องอะไรสุขภาพเด็ดขาดเลยนะอ่าคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยค่ะ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเนี่ยฉันสุขภาพไม่ดีเลย เพราะว่าฉันมีโอกาสนะในเรื่องของอ่าการงานเยอะมากๆ หรือว่ามันมีโอกาสนะในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่ฉันได้รับมามากขึ้น ดังนั้นหนทางจากไพ่นะคะ ก็เลยอยากจะมาเตือนหรือว่าอยากจะมาบอกเพื่อนๆมากขึ้นเลยก็คืออะไรคะถ้าเกิดว่าคุณได้เจอการเปลี่ยนแปลงนี้แล้วบางที คุณอาจจะเคยสนุกกับสิ่งที่คุณทำใช่ป่ะแต่พอหลังจากนั้นนะที่คุณได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือได้เจอการเปลี่ยนแปลงนี้แล้วคุณอาจจะเหนื่อยมากก็ได้ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าโอ้นี่มันไม่ใช่ชีวิตของฉันเลยนะคะ และฉันต้องพยายามประคับประคองหรือฉันต้องพยายามแบกรับกับสิ่งสิ่งนี้ไปอีกเนิ่นนานแค่ไหนไพ่บอกว่าให้มองอะไรไปไกลๆมองอะไรไปข้างหน้าค่ะสามคทาที่ขึ้นมาตรงนี้ก็คืออะไรคะให้เพื่อนๆได้รับรู้เลยค่ะว่าสิ่งที่เราทุ่มเทพยายามมาโดยตลอดเราอย่าให้มัน หมดไปแค่วันเดียวหรือว่าอย่าให้มันหมดไปเพียงเพราะว่าคนคนเดียวที่เข้ามาในช่วงจังหวะนั้น ดังนั้นนะคะการเปลี่ยนแปลงนี้เราบอกได้เลยค่ะคุณจะเหนื่อยมากๆแล้วคุณก็จะเหมือนกับบอกละอ่าถ้าไม่เทียบง่ายๆคือคุณจะดังในช่วงค่ำคืนเนาะคุณจะดังในช่วงค่ำคืนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ช่วงหนึ่งคุณรู้สึกว่าอุ๊ย ไม่เอาแล้วดีกว่าแต่อย่าลืมค่ะคุณต้องมีช่วงตักตวงถูกป่ะคือมันจะมาพร้อมผลประโยชน์ดังนั้นคุณอย่าให้ใครมาตักตวงผลประโยชน์นี้ไปคุณต้องคอยที่จะตักตวงผลประโยชน์ของตัวเองมาให้ได้นั่นเอง แต่ขอแนะนำเพิ่มเติมได้ไหมสำหรับใครที่เลือกกองนี้ค่ะเพราะว่า คือโชคชะตาหรือการเปลี่ยนแปลงของคุณที่กำลังจะมาถึงเนี่ยมันจะทำให้คุณมีอิสระมากๆเลยนะ จากเรื่องบางอย่างเนาะพอคุณจะได้เป็นอิสระจากเรื่องบางอย่างมันก็เลยจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขแบบ แบบฉับฉวยได้อะพอคุณมีความสุขแบบฉับฉวยได้มันก็ทำให้คุณเริ่ม ยังไงก็ตามแต่เอมี่ก็จะเน้นย้ำนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลต่อสุขภาพคุณแน่นอนเนาะพอเราพูดว่าส่งผลต่อสุขภาพคุณแน่นอนเราก็ไม่ได้อยากจะทำให้คุณไปภาวะพะวงหรือทำให้คุณไปกังวลในเรื่องของสุขภาพจนทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเองขนาดนั้นแต่อยากให้คุณรู้ในใจตัวเองลึกๆเลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ค่ะจะพอคุณมีอิสระมากขึ้นนะมันก็จะทำให้คุณประมาทเนาะเลินเล่อเนี่ยย้ำหลายรอบมากกับคำนี้ ดังนั้นทิศทางไพ่นะคะก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าใครที่ เอ่อเลือกกองนี้นะก็ยังคงเน้นย้ำแล้วกันนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาที่กำลังจะมาถึง คือดังในช่วงค่ำคืนอันนี้คุยกันแบบเข้าใจง่ายๆเนาะและระวังเรื่องของสุขภาพแล้วกันที่จะตามมาทำให้คุณไม่สามารถมีเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองเลยหรือทำให้คุณอาจจะขี้เกียจไปเลยก็ได้หรือจะทำให้คุณรู้สึกแบบว่าเหนื่อยมากๆไปเลยก็ได้นะคะพลังงานจากไพ่ Oracle ค่ะก็เลยอยากจะมาแนะนำคุณว่าอะไรอย่าลืมมองว่าอะไรคือสิ่งที่มันมีค่าที่สุดนะคะในชีวิตของคุณเอง อะไรคือความหลงไหลอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆแล้วก็อย่าลืมว่าคุณพร้อมที่จะมีคนมาช่วยเหลือคุณได้อยู่เรื่อยๆนะคะดังนั้นก็พยายามอย่า ทำอะไรด้วยตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นแต่อย่างที่บอกไปคำว่าร่วมมือเนี่ยอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าพอคุณดังช่วงค่ำคืนก็จะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะใช่ป่ะสิ่งสำคัญเลยก็คือคุณต้องละเอียดพิจารณาให้ดีกับคนที่เข้ามามี connection กับคุณด้วยก็แล้วกันนะคะระวังถูกหลอกลวงนะคะดังนั้นคุณต้องมีสติให้มากแล้วก็ทำอะไรเป็นแบบแผนเป็นระเบียบเหมือนควีนคาถาตอนแรกนั่นเองนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองนี้ทุกท่านด้วยก็อย่าลืมกลับมาเก็บสถิติกันแล้วกันว่าในอีกสามเดือนข้างหน้าคุณจะเป็น someone นะคุณจะไม่ใช่ nobody ต่อไปแล้วนะคะแล้วคุณจะเป็นใครก็อย่าลืมกลับมารีวิวให้กับเอมี่ได้ด้วยนะคะรวมไปถึงถ้าใครรู้สึกว่าอุ้ยคลิปนี้มันใช่เลยสำหรับฉันแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีมากๆเลยก็สามารถกด Super Thanks ส่งกำลังใจให้กันได้ด้วยเช่นกันเสมอประหนึ่งดูดวงส่วนตัวเลยนั่นเองอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยเก็บสถิติกันนะสวัสดีค่ะ กองที่สามนะคะ มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนี้ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาที่กำลังจะมาถึงในช่วงสามเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นจุดเด่นๆเลยนะคะสำหรับโชคชะตาของคุณในช่วงสามเดือนข้างหน้านี้ค่ะ ว้าว วู้ มีการส่งเสียงให้รู้สึกคึกครื้นนิดนึงค่ะทุกคนบอกว่าคึกครื้นหรอ คึกครื้นหรือเครียดใช่ไหมเออเลิศอยู่นะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตานี้เราบอกได้เลยค่ะว่าคุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดี เพื่อนที่ดีสังคมที่ดีอะค่ะ แล้วก็จะเจอคนที่เขาพร้อมจะช่วยเหลือ support สนับสนุนคุณ แล้วก็เป็นคนที่เป็นเหมือนนักสร้างแรงบันดาลใจอะดังนั้นถ้าเกิดใครนะคะในช่วงสามเดือนนี้นะคะ คุณกำลังแบบว่าบ้าการเรียนมากๆเลย ไปลงเรียนทำธุรกิจลงเรียนทำอาชีพเสริมหรืออะไรก็ตามแต่ คุณจะเจอครูดี เพื่อนที่ร่วมเรียนก็ดี สามารถส่งเสริมสนับสนุนกันได้ในอนาคตอันไกลได้ด้วย โอเคปะดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาที่กำลังจะมาถึงในช่วงสามเดือนนี้ของเพื่อนๆนะคะ ก็เลยจะเป็นในลักษณะทิศทางของการที่แบบว่าได้ครูดีได้เพื่อนดี ได้รับคำแนะนำที่ดีนะคะ แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเติบโตไปด้วยกันนั่นเองนะคะ จะเป็นการแบบว่าสร้างเครือข่ายของตัวเองได้อย่างแบบว่าเพียบพร้อมและสมบูรณ์แบบเลย การมีกัลยาณมิตรที่ดี การมีคนรอบข้างที่ดี นี่คือการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาที่กำลังจะมาถึงของคุณค่ะ แสดงว่าอะไรที่ผ่านมาถ้าเกิดคุณเจอแต่คนหลอกลวง คุณเจอแต่แบบไปเรียนแล้วไม่มีเพื่อนสนิทเลย ไปเรียนแล้วรู้สึกว่าไม่มีใครที่เราจะพึ่งพาหรือถามไถ่ได้ ตอนนี้แหละค่ะ เป็นช่วงสามเดือนที่จะทำให้คุณได้รู้แล้วแหละว่าเอ้ยกัลยาณมิตรที่แท้จริง มันคืออะไรกันแน่ค่ะ และการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลอย่างไรกับคุณคะ จะทำให้คุณอยู่กับสิ่งนั้นได้นานขึ้นนะคะเอมี่จะอ่านเป็นในเชิงบวกนะ คือ The Hangman นะบางทีบางคนบอกว่า อ้าว มันไม่ใช่การแบบว่า การต้องอดทน การต้องฝืนทนหรอนะคะ แต่ไม่ใช่นะ ในที่นี้ค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้คุณสามารถอยู่กับสิ่งนั้นได้นานขึ้นค่ะ คุณจะได้มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณเหมือนกับว่า เออ เล่นๆมาเนิ่นนานนะ สมมติคุณเคยทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เรียนอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วคุณก็ เออ ทำๆไปแล้วก็เลิก เพราะว่าอะไร มันไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่มี passion ไม่มีใครคอยมาแบบอุ้มชูเราถูกป่ะ ผลักดันเราถูกป่ะ แต่ตอนนี้ในช่วงสามเดือนนี้นะ การเปลี่ยนแปลงโชคชะตาคือคุณจะได้ค้นพบแล้วว่าคุณอยากทำอะไรอย่างแท้จริง หรือคุณจะเริ่มมีเพื่อนหรือมีที่ปรึกษาที่ดีค่ะ ที่เขาจะคอยชี้นำหรือแนะแนวแนวทางนะ ให้เราได้ค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของเราค่ะ และการเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะส่งผลให้คุณสามารถอยู่กับสิ่งนั้นได้นานขึ้น แล้วก็มีอิสรภาพนะ ทั้งทางการเงินก็ดีนะคะ หรือว่ามีอิสรภาพในเรื่องของการใช้ชีวิตกับคนรอบข้างก็ดีค่ะ คุณจะรู้หน้าที่ของคุณค่ะ แล้วคุณก็จะทำตามในสิ่งที่ใครหลายๆคนเขาทำ แต่กลายเป็นว่าการทำตามในที่นี้ค่ะ มันไม่ได้ทำให้คุณขาดแคลนในเรื่องของการเป็นผู้นำหรือการมีเอกลักษณ์ในตัวเองเลย แต่มันกลายเป็นว่าสิ่งนี้ค่ะ จะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นได้ด้วย ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวได้ด้วย เป็นเครือข่ายที่ดีมากๆสำหรับตัวคุณในวันนี้แล้วก็วันหน้า ดังนั้นนะคะ ในแง่ของการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาที่กำลังจะมาถึงเอมี่มองว่าคนรอบข้างของคุณนั่นแหละ คุณจะเริ่มมีไพ่พระเนาะห้าเลขห้าอีกแล้วอะแสดงว่าอะไร คุณจะเริ่มมองเห็นห้าคนรอบข้างคุณค่ะ ที่เขาจะทำให้คุณเป็นคนใหม่ เหมือนกับหลักหลักการแล้วเขาก็บอกเลยว่าคุณจะเป็นอย่างไรให้ดูเพื่อนห้าคนของคุณ ที่คุณคิดถึงตอนนี้เลยอะใครคือเพื่อนห้าคนที่คุณสนิทด้วยนะคะ คุณลองมาพิมพ์บอก คือบางคนอาจจะบอกว่าไม่เน้นพ่อแม่ไม่เน้นคนในครอบครัวนะลองดูค่ะว่าลักษณะนิสัยของเพื่อนห้าคนรอบข้างของคุณเอง ที่คุณคลุกคลีอยู่ด้วยบ่อยๆเนี่ยเขาเป็นยังไง แล้วเราลองมาเก็บสถิติกันนะว่าในอีกสามเดือนข้างหน้า จะยังใช้ห้าคนเดิมนี้อยู่หรือไม่นี่มันเป็นการลุ้นมันเป็นการอันนี้มันเป็นการเก็บสถิติที่จับต้องได้เลยนะ เพื่อนๆอย่าลืมกลับมาเก็บสถิติกันนะคะ เราจะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ใกล้ชิดยังไงก่อนนะคะ เออ อ่ะ สิ่งนี้ค่ะไพ่เราอยากแนะนำอะไรกับการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่คุณเคยสับสนว้าวุ่นในใจ มันกำลังจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้ว พอมันเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นแล้ว คุณจะมีความพยายามในการใช้ชีวิตมากขึ้นอีกด้วย ความสับสนกังวลใจของคุณนะคะ มันคืออะไร อารมณ์บ้าๆบอๆของคุณเองนั่นแหละใช้คำว่าอารมณ์บ้าๆบอๆเลยคือสามวันดีสี่วันไข้เดี๋ยวฉันก็จะเปลี่ยนไปเดี๋ยววันนี้ฉันก็คิดอย่างอีกวันนึงฉันก็คิดอย่าง วันนึงฉันอยากจะเป็น introvert วันนึงฉันอยากจะเป็น extrovert วันนึงฉันอยากคุยอีกวันไม่อยากคุยแต่ไม่ใช่แล้วค่ะ สิ่งนี้มันจะหายไปจากชีวิตคุณค่ะ คุณจะมีความมั่นคง คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะนี่คือเฮ้ยการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆเลยนะ ใครเลือกกองนี้บอกได้เลยค่ะ คุณสามารถมาพิมพ์ affirmation ได้เลยว่า ฉันคู่ควรกับคนที่คู่ควรกับฉันนี่นี่คือ affirmation เนาะ ฉันกำลังฉันจะได้เจอเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดี อย่างน้อยวันหนึ่งวันนี้คุณได้เจอเอมี่แล้วนะ <laughs> มีการอวยตัวเองด้วยนิดนึง <laughs> ลองมาดูคำแนะนำจากไพ่สักนิดหนึ่งสิดู ชัยชนะ แล้วเห็นปะมันเป็นการ ร่วมมือร่วมใจกับคนหลากหลายมากๆเลยอ่ะแล้วทุกคนมาช่วยกันถือถ้วยอ่ะ แล้วดูดิ safe zone บ้าไปแล้วนะคะ มีพลังงานแบบ safe zone ด้วย แล้วมีไพ่พระแม่ขึ้นมาอีกอ่ะ แบบมันเป็นอะไรที่แบบพอเหมาะพอเจาะจริงๆปะคือมันเป็นอะไรจังหวะที่มันอะไรมันจะใช่ขนาดนี้ชนะไปด้วยกัน แล้วเราก็จะเป็น safe zone ของกันและกัน แล้วก็มีพระแม่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเราอยู่ได้ด้วยดูสิ อะไรมันจะไม่รับพลังงานนี้ถูกปะถ้าเกิดใครนะคะ ที่เลือกกองนี้แล้วอยากรับพลังงานนี้นะคะและอยากสนับสนุนช่อง Emmies Horo หรือเอมมี่คนนี้นั่นเองก็สามารถกด Super Thanks นะคะ ให้กำลังใจเอมมี่ได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงค่ะใครที่รู้สึกฟังคลิปนี้มันชอบมันใช่ แล้วมาคอมเมนต์บอกกันนะ ในวันนี้ห้าคนรอบข้างเรามี ข้อดีอะไรบ้าง มีจุดเด่นอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อีกสามเดือนข้างหน้าลองมาดูซิว่ายังเป็นห้าคนเดิมหรือเปล่า แล้วลองดูซิการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาในเรื่องของคน คนรอบข้าง เขาจะนำพาเราไปสู่จุดไหนนะ ลองมาดูกันเก็บสถิติกันได้ด้วยนะคะ ใครยังไม่เคยกด subscribe ไว้อย่าลืมกด subscribe กันด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะว่าฟังคลิปนี้เราเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองสามขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ สาม กองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนกันบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างค่ะฝากหนึ่งช่องทางการติดตามกันด้วยผ่านทาง Instagram และ TikTok EmmiesHoro เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ